บทที่สี่กลัวทำไม ท้องฟ้ามืดครึ้มฝนอาจจะตกในไม่ช้าคงกางเต็นท์นอนในป่าไม่ได้ควานโพบอกว่า คืนนี้เราจะพักกันที่ถ้ำศิลาเพชรให้เร่งทั้งคนทั้งช้าง เดี๋ยวจะหนีฝนไม่ทัน เด็กๆมัวแต่ให้กำลังใจเพื่อนข้างจึงไม่ได้มองทาง จู่ๆฟ้าก็มีเสียงร้องทันทีมองอะไรไม่เห็นน้ำใส รู้สึกกลัวจับแขนภูผาไว้แน่น เมื่อทุกคนเข้ามาอยู่ในถ้ำควานโพจุดตะเกียงให้ถ้ำสว่างขึ้น ควานมิ่งพาภูผากับน้ำใสไปนั่งรอบนกก้อนหินใหญ่ แล้วส่งไฟฉายให้ภูผาส่องดูว่ามีอะไรน่ากลัว ภูผาฉายไฟไปทั่วเพดานถ้ำสวยเหมือนเพชรมีหินย้อยลักษณะเหมือนหนามทุเรียน และหินงอก มีน้ำตาเทียนไม่มีอะไรน่ากลัวมีแต่ธรรมชาติที่สวยงาม พ่อของภูผาถามเด็กๆว่า หายกลัวกันแล้วใช่ไหม จริงๆแล้ว คิดไปเองทั้งนั้นก็เลยกลัว ไปเอง ก่อนนอนผู้ใหญ่ช่วยกันก่อไฟเพิ่มที่ปากถ้ำเพื่อป้องกันสัตว์ร้ายเข้ามา และวางใบตะไคร้หอมสุม บริเวณซอกหิน เพื่อไล่ยุงแมลงทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย ทุกคนไหว้พระสวดมนต์ ขอให้ทุกคนปลอดภัย